สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักหน่วยบนสูตรเก่านะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคูณสองนะคะ ศูนย์หลักสิบนะคะ บวกหนึ่งคูณสองนะคะได้สองบวกนะคะห้าคงที่ศูนย์บวกสองบวกห้านะคะเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าตัวเลขที่ได้ก็คือเจ็ดแปดเก้านะคะ เลขที่ออกนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะเก้าเก้านะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะเจ็ดหลักสิบบวกสามคูณสองได้หกบวกห้าคงที่นะคะเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามนะคะบวกห้านะคะเป็นสิบแปดเลขเด่นตัวแรกคือแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์นะคะ เลขที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะศูนย์บวกนะคะหนึ่งคูณสองได้สองบวกนะคะห้าคงที่ศูนย์บวกสองบวกห้านะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าเลขที่ออกนะคะสามเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะเจ็ด บวกศูนย์นะคะ บวก ห้าคงที่ เจ็ดบวกศูนย์บวกห้านะคะเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะสามบวกหนึ่ง ได้สี่ เลขที่ออกนะคะแปด เก้า สี่นะคะ สี่เข้าที่หลักหน่วย ต่อมานะคะเก้า บวกสี่คูณสองนะคะ ได้แปดบวก ห้าคงที่นะคะ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ เลขที่ออกนะคะ ห้าหกสาม สามนะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะหก บวกนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ บวกนะคะ ห้าคงที่ หกบวกสี่นะคะบวกห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ หก แปด เจ็ดนะคะ เจ็ด หลักหน่วย ต่อมานะคะ แปดนะคะ หลักสิบบวกหกคูณสองได้ สิบสองบวก ห้าคงที่นะคะ แปดบวกสองเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออกนะคะสอง สอง เจ็ด เจ็ดนะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ สองหลักสิบ บวก ห้าคูณสองนะคะได้ สิบใช้ศูนย์บวกตามด้วยห้า คงที่นะคะ สองบวกศูนย์บวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เลขที่ออกนะคะสาม แปด แปดนะคะ แปดนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ แปด บวกนะคะ หกคูณสองได้สิบสอง บวกตามด้วยห้านะคะ คงที่ แปดบวกสองเป็นสิบบวกห้านะคะเป็น สิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด คลิปนี้นะคะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือห้าหกเจ็ด สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเก่านะคะ เดินมาทั้งหมดนะคะแปดงวด งวดต่อไปนะคะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่เก้านะคะ สูตรนี้นะคะ ลงงวดนี้เป็นงวดที่ สามนะคะ งวดที่สามหรืองวดที่สี่นะคะไม่แน่ใจ คลิปนี้นะคะแอดก็ ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ